ท่านรองคะ
นะ
ตรวจสุขภาพมาแล้วค่ะ
มาแล้วบ่ เฮ้ย มันยังไม่มาวันนี้มันต้องมาพรุ่งนี้
อ่ะทำไมต้องมา
ก็ตอนเย็นผมติดนัดไปทานอาหารกับเพื่อนอยู่
อ้าวแล้วทำไมทีนี้
เฮ้ยผมจึงดูไม่ได้
ต้องพรุ่ง
ดูไม่ได้ดูไม่ได้
ต้องพรุ่งนี้เหรอคะ
ต้องพรุ่งนี้ครับ
ทำไมต้องพรุ่งนี้ล่ะ
ก็ก็วันนี้ผมต้องไป ปาร์ตี้กับเพื่อนดูไม่ได้ถ้าดูแล้วเดี๋ยวไม่ได้กิน เข้าใจ เอาไปก่อนไปเก็บไปเก็บมืออนจะมาให้จังว่ามันมาหอนมืออน
ท่านรองคะ
นะ
ตรวจสุขภาพมาแล้วค่ะ
มาแล้วบ่ เฮ้ย มันยังไม่มาวันนี้มันต้องมาพรุ่งนี้
อ่ะทำไมต้องมา
ก็ตอนเย็นผมติดนัดไปทานอาหารกับเพื่อนอยู่
อ้าวแล้วทำไมทีนี้
เฮ้ยผมจึงดูไม่ได้
ต้องพรุ่ง
ดูไม่ได้ดูไม่ได้
ต้องพรุ่งนี้เหรอคะ
ต้องพรุ่งนี้ครับ
ทำไมต้องพรุ่งนี้ล่ะ
ก็